ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ รับฟรีเกม Power Gift Box Set มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในกล่องประกอบไปด้วยหูฟัง ที ดับเบิลยู เอส และ Phone Cooling Fan สำหรับสีที่วางจำหน่ายก็จะมีอยู่ สาม สี มีสี Mecha Blue Mecha Orange แล้วก็ Mecha Silver ตัวที่ผมถืออยู่นี้ Mecha Blue นะครับ ดูที่ตรงเส้นนะโหเป็นไง สวยไหมตัวนี้ใช้ชิปของ MediaTek Dimensity แปดสองศูนย์ศูนย์ Ultimate คะแนน AnTuTu นี่ เก้าแสน กว่า ที่ผมทดสอบมาคะแนนเกือบ เก้าแสนสี่หมื่น เลยนะทุกคน โห อย่างแรง แรม สิบสอง กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ สามารถเพิ่มแรมเสริมได้อีก สิบสอง กิก รวมเป็น ยี่สิบสี่ กิก ตรงนี้เราสามารถกดปิดได้ ความจุ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ตัวนี้จะมี Dedicate Gaming Display Chip ชิปประมวลผลด้านการเล่นเกมโดยเฉพาะ ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ในส่วนของ Touch Sampling Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ เอาง่ายๆ เวลาที่เราเล่นเกม ทัชสัมผัสดีไหลลื่นแล้วก็ไม่มีสะดุด แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ ลำโพงคู่ Sound by เจ บี แอล แถมยังรองรับ Hi-Res Audio และ Hi-Res Audio Wireless เอ็กซ์ โอ เอส โฟร์ จี ที เวอร์ชันสิบสี่ Based on Android สิบสี่ นี่นะครับ Android สิบสี่ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน มาที่กล้องหลัง กล้องหลังก็จะมีอยู่ สาม ตัว กล้องหลัก หนึ่งร้อยแปด ล้าน มี โอ ไอ เอส กันสั่น มีเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล มีเลนส์ depth สอง ล้านพิกเซล ตรงนี้ไฟแฟลช ไฟแฟลชสี่ดวงนะทุกคน แล้วก็ดูดีไซน์ เห็นไหม เรียบไปหมดเลยนะทุกคน ดูดิ ดูโมดูลกล้องนะ เห็นไหม ตรงนี้นะ นี่ เรียบไปหมดเลยนะ แล้วดีไซน์ของตัวเครื่องนะทุกคน โอ้โห บอกได้เลยว่าอย่างสวย อันนี้เขาเรียกว่า Cyber Mecha Design และในส่วนตรงนี้นะที่ผมชอบนะ เอาง่ายๆเลยนะ เวลาที่ผมใช้ฟังเพลงอะทุกคน เหมือนมี Ambient Light เลยนะ
มึงต้องลากกูออกมา ทุกครั้งที่อกมึงหักแล้วมีน้ำเค็มไหลออกตา
อันนี้แค่เอามาฟังเพลงนะ เขาจะมีให้เราเลือกเยอะมากเลยนะ สายการโทรเข้า การแจ้งเตือน กำลังชาร์จ เพลง หรือว่าเข้า X Arena นี่ อันนี้คือตอนเข้า X Arena นะทุกคน ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ย ผมจะบอกว่าสะใจมาก อาร์ โอ วี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate พับ จี หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate Call of Duty เก้าสิบ frame rate Genshin ปรับสูงสุด หกสิบ frame rate ลื่นๆ ตอนที่ได้เครื่องมามันจะมีอัปเดตนะทุกคน เรากดอัปเดตแล้วธีม อาร์ โอ วี ก็จะโผล่มาแบบนี้เลยนะ อ่าเป็นไงบ้าง อันนี้คือปกตินะ แล้วก็ธีม อาร์ โอ วี นี่ ไอคงไอคอนนี่ดูเปลี่ยนไปด้วยนะ ดูสีสันนะ ดูน่าใช้ไหมนี่ ดูวอลเปเปอร์นะทุกคน มีลูกรัก จี เอ็ม ด้วย <laughs> อ้าว ดูสิ เป็นไง เจอลูกรัก จี เอ็ม ไป เดี๋ยวย้ายเลย บังบัง ฮ่า นี่ เป็นไงบ้าง น่าเล่นไหมทุกคน มาดูคะแนน AnTuTu แบบเต็มๆที่ผมทดสอบมานะ คะแนนอยู่ใน rate เก้าแสนสามหมื่น นะครับ เกือบ เก้าแสนสี่หมื่น ซี พี ยู สองแสนหกหมื่น จี พี ยู สองแสนสามหมื่น เมม หนึ่งแสนเก้าหมื่น ยู เอ็กซ์ สองแสนสี่หมื่น ดู multi-touch นะครับ multi-touch ของรุ่นนี้ สิบ จุด touch sampling rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ เรียกว่าอย่างลื่น ใช้คำว่าลื่นธรรมดาไม่ได้นะ ต้องเรียกว่า touch นี่อย่างลื่นทุกคน ดู นี่ อย่างลื่นมาก gyroscope ของรุ่นนี้ดีด้วย เรียกว่าโคตรดี ไม่ต่างกับค่ายผลไม้ที่ผมเคยใช้เลยนะ gyroscope ดีมาก ไม่แปลกใจเลยนะที่รุ่นนี้ได้เป็น Official Gaming Phone for RoV Pro League สองพันยี่สิบสี่ Winter เดี๋ยวมาทดสอบเล่นเกมกันแบบเต็มๆบ้าง มาที่ อาร์ โอ วี นะครับ ดู frame rate นะ โอ้โห เห็นไหม หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าผมจะปรับสูงมาก แล้วก็ frame rate เปิดสูงมากนะครับ นี่เช็คจากนี้ได้เลยนะ ดู frame rate นะครับ มาไปทดสอบเล่นกัน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ดู frame rate นะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
frame rate ตอนที่เราเล่นนะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้ตลอดเลยนะ ในส่วนของเรื่องการ touch การถ่าย skill บอกได้เลยว่าอย่างลื่น ทำได้ดีมาก
ไม่อยากจะเชื่อ
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
Please die. ถอย
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
ปกป้อง
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Double kill.
สวย
An ally
ตบ
defeated. Ultimate.
นี่เป็นงานต้นไม้ของพ่อ เดี๋ยวก่อนดูเพื่อนก่อน ตบ
Ultimate.
อือหืออ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เยี่ยม
Shut down.
In the reunion.
มาช่วยแล้วมาไม่ทัน
Defeated.
ตบ
Ultimate.
อ้าวเกมพลิกหรือเปล่า
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
นี่เป็นไงบ้าง โหอย่างมันเลยทุกคน
Victory.
เรียกว่าสะใจมากทุกคน ผมจะบอกว่าไม่ใช่เฉพาะ อาร์ โอ วี ที่เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะ พับ จี ก็เปิดได้นะ เดี๋ยวไปทดสอบ พับ จี กันต่อ มาที่ พับ จี นี่ Ultra Extreme นะครับ frame rate ขนาดนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อนนะ ว่าเปิดอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทดสอบที่กราฟิกลื่นไหล แล้วก็ frame rate Ultra Extreme มาดูที่ frame rate นะครับ ตอนนี้ก็จะวิ่ง หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ประมาณนี้ นี่ก็มีลดบ้างนะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน เขาจะมี frame Ultra นี่นะครับ ก็จะเป็นการล็อก frame rate นะ อยู่ที่ Ultra หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้เฉพาะ พับ จี นะครับ อาร์ โอ วี ไม่มีนะ อาร์ โอ วี มันนิ่งอยู่แล้วนะทุกคน <laughs> อ่ะ มาทดสอบ พับ จี กันต่อ อื้อหือ smooth มาก มาดู gyroscope ของรุ่นนี้ อื้อหือ บอกได้เลยว่าอย่างนิ่ง นิ่งมากทุกคน เร็วๆนะ ใช้ได้เลยนะ gyroscope ต้องเรียกว่าดีเลยล่ะครับ gyroscope ตัวนี้ดีเลยนะ เหมาะกับการเล่นเกมเป็นอย่างมาก อืม โอ้โห ตายยกตี้ โอ้โห อะไรเนี่ย มาที่ Call of Duty Mobile เดี๋ยวผมไล่ให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเราเลือก Ultra frame rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ หน้าจอทัชลื่นมาก ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดฟิล์มกระจกนะ
Target down!
โอ้โห อะไรเนี่ย
Target in sight!
ดู frame rate นะครับ แปดสิบเก้า เก้าสิบ ไปไหนจ๊ะ
Contact with enemy. Enemy contact. Tango down.
U A V online.
Frag out.
Keep fighting. Keep on them. We're winning this one.
Enemy in sight.
U A V recon standing by. U A V recon is standing by. U A V online.
Targets in sight. Enemy down.
Sentry gun deployed. Stealth chopper awaiting orders.
Enemy in sight.
Friendly care package inbound.
Frag out.
Hunter killer drone deployed.
Enemy contact.
U A V recon ready for deployment.
Target down.
U A V online.
โอ้โห อย่างลื่นเลยทุกคน
Enemy in sight. Enemy down. Targets in sight. Need backup.
เฮ้ย เดี๋ยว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 
Enemy contact. Enemy down.
โอ้โห จนได้
Target down.
Enemy contact.
Shield turret has been destroyed.
Contact with enemy.
สำหรับ Call of Duty ก็สบายเลยนะครับ frame rate นิ่ง ๆ เลยนะ แปดสิบเก้า เก้าสิบ ประมาณนี้ มาที่ Genshin Impact ในส่วนของกราฟิกนะครับ ผมจะปรับอยู่ที่สูงสุด แล้วก็ หกสิบ frame rate ดูนะ นี่โดดเหยงๆเลยนะครับ อย่างลื่น อ่า เช็ค frame rate กัน อืม Genshin นี่ได้ประมาณ หกสิบ นะทุกคน หกสิบ นี่ก็ลื่นๆแล้วนะ มา ลองดูกัน โอ้โห เป็นไงบ้าง <laughs> ให้ดูแบบนี้เลยนะ ลื่นไหมทุกคน เดี๋ยวไปทดสอบที่ข้างนอกดันเจี้ยนกันบ้าง ภาพสวยแล้วก็คมแถมยังลื่นนะทุกคน อันนี้เกมเกนชินนะ ถามว่าร้อนไหมก็มีอุ่นๆนะครับตอนนี้ เป็นยังไงบ้างสำหรับเกมเกนชินใช้ได้ไหมโอ้โห เรียกว่าลื่นไหลอะทุกคน มาทดสอบในเมืองกันบ้าง ตูม อืม อันนี้คือในเมืองนะ เป็นยังไงบ้าง มาที่ YouTube นะครับ นี่ เปิดความละเอียด สี่ เค เลยนะ สี่ เค สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ พี หกสิบ frame rate เอช ดี อาร์ ดูกัน ความสว่างของรุ่นนี้ หนึ่งพันสามร้อย nit อือหืออ่ามาดูอีกคลิปหนึ่งนะ ผมเปิดความละเอียด สี่ เค เหมือนกันนะครับ อย่างลื่น สวยไหม เขาได้รับมาตรฐาน ที ยู วี Rheinland ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยของแสงสีฟ้า เดี๋ยวมาทดสอบเสียงซ้ายขวากันบ้างนะครับ โดยปกติแล้ว Infinix นี่ไม่พลาดเลยนะ มาดูรุ่นนี้กันว่าพลาดไหม โอเค รุ่นนี้ก็ไม่พลาดนะ ลำโพงสามารถสลับสวิตช์ให้เราอัตโนมัติเวลาที่เราพลิกเครื่อง พลิกไปพลิกมาแบบนี้ ลำโพงขวาก็จะอยู่ที่ด้านขวาตลอด ลำโพงซ้ายก็จะอยู่ที่ด้านซ้ายตลอด เป็นยังไง ดีไหม เดี๋ยวในส่วนของเรื่องเสียงไปทดสอบตอนที่ผมเปิดจุกอีกทีนะ ผมจะบอกว่าเสียงเขาดีมาก มาที่ Netflix คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า วาย วาย แอล หนึ่ง ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ Full เอช ดี
คุณเด็กเล่นน่ารักดีเอ๊ะแหมมาทำอะไรได้บ้างหรือแค่ไว้ยืนโชว์หน้าตาเฮยเฮย
มาแล้วส่งมาทางนี้ เฮ้ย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 
บางซื่อ เมื่อตอนที่ฉันไปฉีดวัคซีนอะนะ มันยังไม่เห็นมีอะไรแบบนี้เลย
กินข้าวกัน
แต่ตอนนี้เหรอ
ไหนบอกว่ากินตอนที่อยากไงล่ะ ฉันอยากกินตอนนี้อ่ะ
ข้าไม่กินเนื้อของสัตว์ที่มีเลือดสีแดง เหมือนกับมนุษย์
ขอผ่านเจ้าค่ะ
กินซะเถอะนะ
เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงจากจุกกันบ้าง
เวลาจะมาแค่ไหนก็ไม่เคยพอ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
น่ารักชิบปุ้งเลยไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอแต่เธอ
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่ที่น่าถูกใจหนูว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อแต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้ผู้เรียนไม่คิด
เป็นยังไงบ้างเรื่องเสียงใช้ได้เลยนะ ผมฟังนี่ยังเพลิน และถ้าเราเปิดเพลงนะครับ อย่างที่บอกนะ ตอนที่เราเปิดเพลง ไฟตรงนี้ก็จะขึ้นด้วย เรียกว่าเป็นกิมมิคเล็กๆที่ดูน่าสนใจเลยนะ มาดูเรื่องของการสแกนนิ้วกันบ้าง ปุ่มสแกนนิ้วก็จะอยู่ที่ด้านล่างประมาณนี้ รุ่นนี้สแกนนิ้วบนหน้าจอนะทุกคน ว้าใช้ได้ไหม เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะ ปิดเครื่อง สแกน นี่เร็วไหม สแกน อ่าลองเปิดเครื่อง สแกน ลองวางไว้ เดี๋ยวผมจะวางไว้ให้ตัวสแกนนิ้วหายไปก่อน อ่าหายไปแล้ว แล้วก็สแกน อ่าสแกนได้นะ โอ้โห เป็นไงล่ะ แล้วถ้าเอานิ้วอื่นล่ะ นี่นิ้วอื่นสแกนไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นนิ้วที่เราตั้งไว้ ก็จะติดเลย เรียกว่าสแกนนิ้วเร็วมาก เดี๋ยวมาดูการสแกนใบหน้าหรือว่าการปลดล็อกด้วยใบหน้า ดูนะครับ อ่าลองดูนะ ผมปิดแล้วนะ ปิดปุ๊บ เปิด นี่ติดเลย ดูตรงนี้ นี่ติดเลยทุกคน อ่ายังไม่เอาหน้าเข้า ไม่ติดนะ เห็นไหมดูตรงนี้นะ ผมยังไม่เอาใบหน้าเข้านะ เดี๋ยวเอาใบหน้าเข้านะครับ นี่ติดเลยทุกคน โอ้สแกนหน้าเร็วมาก อ่าแล้วผมจะบอกว่าเกาะสวรรค์หาดสวรรค์ของรุ่นนี้ไม่ใช่ Magic Ring แล้วนะ เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะทุกคน นี่ ชื่อของเขาคือ Dynamic Bar นะครับ นี่นะครับ Dynamic Bar เราสามารถปิดได้หรือว่าเปิดก็ได้นะ เวลาที่เราเปิดใช้งานนะครับ ก็จะมีในส่วนของการปลดล็อกด้วยใบหน้า อย่างเมื่อกี้ที่ผมทดสอบให้ดู การโทร เครื่องบันทึกเสียง แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวในระหว่างการชาร์จ ดูหัวชาร์จของเขานะครับ แหมชอบมาก อ่ะ ลองเสียบชาร์จดูนะ เสียบ นี่เห็นไหม ข้างบนนะครับ ก็จะขึ้นว่า Super Charge เอาใหม่นะ แล้วก็เสียบ นี่นะครับ Dynamic Bar ถ้าเราปิดเครื่องแล้วก็ชาร์จ จะขึ้นแบบนี้นะครับ Super Charge Max สี่สิบห้า วัตต์ เราสามารถปรับได้ด้วยนะ ชาร์จในอุณหภูมิต่ำ แล้วก็ Smart แล้วก็ชาร์จเร็ว นี่ชาร์จเร็วก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะ ชาร์จเร็ว โห ดูเอฟเฟกต์อลังการดูน่าใช้ไหมมาดูในส่วนของการใช้งานการใส่เคสกันบ้าง สวยไหม โอ้โห เรียกว่าโดนใจอะทุกคนดูดิ มากันแบบล้ำๆแบบนี้นี่โดนใจ พอเราใส่เคสไปด้วยแล้วก็เปิดไฟแบบนี้นะ อย่างสวย เขาก็จะมีให้เราปรับสี่แบบนะ มีหายใจ ดาวตก ลีลา ไล่ระดับสี ผมบอกได้เลยว่าเวลาใช้งานนะ ผมชอบดาวตกนะทุกคน เวลาที่เราเปิดเพลงเหมือนมี ambient light อย่างที่ผมบอกเลยนะ แล้วมันดูสวยมาก เนี่ยคุณวางไว้บนโต๊ะข้างๆที่คุณทำงาน แล้วคุณเปิดเพลงฟังไปด้วย ambient light ก็ทำงาน หมุนไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ฟังเพลงเสียงดีด้วย อะไรมันจะสุนทรีขนาดนี้ทุกคน มาดูในส่วนของการใช้งานโซเชียล เราสามารถเปิดหนึ่งแอปพร้อมกับอีกสองหน้าต่างลอย นี่หน้าต่างลอย ย่อก่อน ขยาย นี่เห็นไหม ย่อ อ่า เก็บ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  เก็บไว้ด้านข้างแบบนี้ อ่า นี่สามารถใช้งานแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็หน้าต่างลอยเนี่ย เราสามารถ หดได้ขยายได้แบบนี้ โยกได้ย้ายได้ นอกจากหน้าต่างลอยก็เปิดหน้าจอแยกได้ นี่นะครับ อันนี้แนวนอน โซเชียลนี่ผมบอกได้เลยว่าอย่างครบ ทำได้ทุกอย่าง <laughs> หน้าต่างลอยแยกหน้าจอทำได้หมดเลยทุกคน refresh rate ของรุ่นนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มาถ่ายให้ดู ต้องบอกว่า smooth มาก ตาเปล่าที่ผมมองเห็นตอนนี้นะ คือ smooth มากทุกคน ดูสิ เป็นไงบ้าง โซเชียลนี่เรียกว่าสบายๆเลยนะทุกคน โอ้โห ทาง Infinix มีเปิดตัวโน้ตบุ๊กใหม่ สอง รุ่น ก็คือ Infinix จี ที Book ตัวนี้จะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะ สำหรับรุ่นที่วางจำหน่ายนะ ก็จะมี จี ที Book ไอ ห้า สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ จี ที Book ไอ เจ็ด สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ Infinix วาย สาม Max ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป ในส่วนของลิงก์สินค้า ผมจะโพสต์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ Infinix GT ยี่สิบ Pro ห้า จี ตัวนี้เอามาเล่น อาร์ โอ วี นะ ไม่ผิดหวังแน่นอน